คุณอาเขาอยากขายเท่าไหร่ครับ
ก็ฟังคุณหมูราคามาก่อนดีกว่า
อย่างนี้ลองปรึกษาแกก่อน เนาะเชื่อผมปรึกษาแกก่อน
องค์นี้องค์นี้เคยให้ดูค่ะเขาบอกว่าให้เข้ามาดู
เข้าใจแต่อันเนี้ยดูจากในรูปเนี่ยดูไม่ออกหรอกส่องแล้วเนี่ยสององค์เนี้ยไม่ได้
แล้วองค์นี้ได้มากสุดเท่าไหร่อะคะ
คือจริงๆแล้วอ่ะมันต้องแกะออกมาดูแต่ว่าตอนเนี้ยอย่างนิดเดียวตอนเนี้ยผมไม่รู้ว่าต้องการขายเท่าไหร่นะแล้วผมก็ไม่รู้ว่าจะต้องต่อรองยังไงบอกแต่ต้นทุนมาแต่มันไม่ใช่ราคาขาย นึกออกไหม
ก็ถ้าอยากได้จริงๆอะก็คงประมาณแสนนึง
อืมแล้วลดหย่อนได้ไหมต่อรองได้ไหม
อืม
จะเราผมจะได้ขอแกะดู
เอ่อขอแกะดูก่อนได้ไหมคะ
ได้ไหม ก็ก็ดูราคาสามารถพูดคุยราคาต่อรองได้ไหม
อ่ะได้หยอดก็ได้อีกนิดนึงอะไรเงี้ยค่ะ
สุดสุดที่เลยเท่าไหร่เอาสุดสุดเลย
เก้าได้ไหมอ่ะ
เอาสุดเลยนะเอาเอาสุด
อ่าดูก่อนเก้า
เอาสุดเลย
ลูกสามค่ะลูกสามภาระเยอะ
เข้าใจ
เก้า
เห็นเห็นมีเป้าหมายที่ที่ที่แบบว่าที่ชัดเจนอะ
ใช่
เนาะก็เลยก็เลยเอาแบบชัดๆเลยไม่ยากหรอกครับเช่ามาสิบกว่าปีแล้วเหรอเนี่ย
ใช่ค่ะของรักสุดๆเลยค่ะเนี่ย
อืม อันเนี้ยเก่าอยู่แล้วเนาะแต่ผมว่ามันมัน มันมันหลุดแล้วมันประกอบเข้าไปอะ มันก็เลยข้อบางส่วนมันหายไป ในความคิดผมนะอันนี้เก่าอยู่แล้วแต่ว่าข้อบางอันเนี่ยมัน มันมันหายไป นะครับเก่าและดีด้วยเนาะอันนี้ดี แต่ว่า นั่นน่ะเหตุผลของผมเนี่ยน่าจะประมาณอย่างนั้น
รับคุณพจน์ได้เท่าไหร่อะคะ
อืมยังลดได้พอสมควรไหม
ทุกการลด <laughs> ก็ยังมีมีคุณค่าทางเราอยู่
เข้าใจเข้าใจ
ค่ะ
ผมผมเข้าใจดี ผมถึงไม่อยากจะแบบนั่นไง
ขอให้คุณพจน์ให้ราคาสูงสุดนะคะเต็มที่เท่าไหร่นะคะ
คือถ้ามันครบเนี่ยมันดีเลยอะนึกออกไหมแต่ผมดูว่ามันมันมันบางบางจุดมันขาดไปเยอะ อืม แล้วถ้าเกิดต่อลึกเกินไปเนี่ยผมก็รู้สึก มันกระดากใจอยู่เหมือนกันเนาะ นั่นแหละก็เลยพยายามให้นั่นนะครับ
สุดเลยแปดได้ไหมคะ อืม
ผมว่าที่ที่ผมแกะนะคือถ้าถ้าถ้ามันครบนะมันก็โอเคเลยผมผมซื้อเลยอันนี้มันไม่ครบจริงๆ อืมมันมันขาดเยอะ มันเหมือนกับเอา ชุดชุดยาวๆมาใส่ชุดสั้นๆน่ะ เนาะแล้วเชือกมันไม่เดิม ถ้าถ้ารถไม่ได้เยอะอะผมขออนุญาตผ่านไม่ต้องรีบ
ตั้งใจอยู่
ไม่เป็นไรค่อยๆ ไม่ต้องรีบหรือจะกลับไปตัดสินใจก็ได้ต่อต่อโทรศัพท์เลยก็ได้ครับ หรือว่าพี่จะปรึกษาก่อนก็ได้
คุย
ว่าว่าลดได้อีกเยอะไหม
คุยคุย
ลดลด ได้หมดฮะผมได้ <coughs> ได้หมดทุกอย่างเลยครับ
เขาบอกให้เปิดลำโพงนะเปิดลำโพงเดี๋ยวเปิด
จะได้ได้ยินทั้งสองคนไง
เปิดลำโพง
จะได้ได้ยิน
นะ
รายละเอียดที่ชัดเจนมันไม่มี เดี๋ยวสื่อสารกันไม่ครบ
ฮัลโหลครับสวัสดีครับพี่
ครับและราคาลดลดลดสุทธิได้เท่าไหร่อะครับพี่
สวัสดีครับ อย่างนี้ครับชุดนี้จริงๆเป็นประคำมือฮะครับมือเนี่ยปกติมันจะร้อยแปดสิบชุดนี้มีร้อยสิบเก้านะครับมันจะไม่ไม่ใช่แจกสามัญชนนะครับ
อืม
ไม่ไม่ไม่ขาดนะครับ
ครับ
ไม่ไม่ขาดนะ
อืมครับ
ครับ
อ๋อ
เดี๋ยวราคานี่ให้ผมไปเต็มที่เท่าไหร่ครับผม
พี่เอาสุทธิเลยเท่าไหร่ครับ
ครับ
พี่พี่สุดพี่พี่ราคาสุทธิเท่าไหร่ครับ
ฮัลโหล นี่สักสัก สักเจ็ดหมื่นได้ไหมครับนี่ทุนมาสักแสนสามครับหลายซื้อมาหลายปีแล้วครับ นะครับ
เอาราราคาสุทธิเท่าไหร่นะผม
ขอขอสักเจ็ดหมื่นได้ไหมครับ ราคานี้คุณคุณเข้าไปต่อได้สบายแล้วครับ แล้วประคับอิติปิโสหลวงปู่ศุข
หายไปเยอะเลยค่ะ
ซึ่งซึ่งนี่จานจานทุกเม็ดเคี่ยวงาเขาด้วยครับ
อืม อืม
ยังไงไปต่อสบายครับ ครับ และช่วงข้างในไอ้ช่วงช่วงตรงพูดน่าจะอาจจะมีของเขาจับดูฮะอาจจะมีของหน่อยครับ
ถ้าตัวเลขห้าบวกลบพอเป็นไปได้ไหม
เท่าไหร่ครับ
เอ่อถ้าไม่ไม่ไม่ถึงห้าหมื่นอย่างนี้พอเป็นไปได้ไหม
รู้สัญญาณไม่ค่อยดีครับพี่
ถ้าถ้าไม่ถึงห้าหมื่นพอเป็นไปได้ไหม
ขอขอคิดดูก่อนได้ไหมครับแล้วเดี๋ยวยังไงเดี๋ยววันนี้พี่แฟนเอาไปให้ดูอีกทีนะถ้าเป็นยังไงถ้าไม่ถึงนะ
เอาไม่ไม่เป็นไรครับพี่พี่เอาเอาราคาของพี่สุทธิก็ได้ครับว่าพี่สุทธิเท่าไหร่
ผมขอเจ็ดหมื่นเต็มที่นะครับ
อ๋อสุดแล้วใช่ไหม
ครับ ทุนมาแสนสามจริงๆครับ
อืมผมผมผมเข้าใจเนาะ
ครับ แล้วประคำที่จริงๆถ้าถ้าเป็นสายเครื่องรางอะไรก็เล่นกันนะก็ต้องหลักแสนอยู่แล้วครับถ้ายิ่งกับสภาพแบบเก่าๆขนาดนี้แล้วมีรอยจงรอยจานเยอะๆนะครับ
อืม ผมผมผมเข้าใจแต่ว่าในความคิดผมเนี่ยคือผมคิดว่าเชือกเนี่ย
ครับ
เชือกเนี่ยเขา กับไอ้พู่อ่ะมันมันหลุดแล้วมันร้อยใหม่ เนาะแล้วก็ไอ้ลูกควันเนี่ยลูกควันเนี่ยลูกควันเนี่ยมันเรียงแล้วมันไม่ตรงมันไม่ตรงแถวมัน นึกออกมาแสดงว่าอันเนี้ยมันมันถูกมันถูกหลุดออกมาแล้วแล้วก็แล้วก็ร้อยใหม่อันเนี้ยคือเหตุผลของผมแล้วก็ไอ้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 ตัว ตัวตัวผู้เนี่ย คือยังไงมันหลุดแน่เพราะว่าเพราะว่าของมัดมันไม่ตรงกันมันไปมัดตรงหัวเชือกแล้ว แต่อันเนี้ยเส้นเนี้ยเก่าดี
ครับ
นะครับแต่อันเนี้ยคือเหตุผลของผมที่ที่ปรับลดราคาลงมานะครับอันเนี้ยตอนเนี้ยพี่ดูแล้วราคาเนี่ยสุทธิเลยเท่าไหร่ครับเอาสุดๆของพี่เลยครับเอาสุดๆเลย
ผมหกหมื่นครับ
เอาเอาอย่างนี้มาเอาเอาสักห้าหมื่นมา
ยอมลดผมก็
เอาเอาสักห้าหมื่นมา
ครับ ได้มากเลยครับ
หกเถอะ
อืม
ครับ
เนาะ
เริ่มมาต่างจากต่างจังหวัดค่ะ
คุณก็สักหน่อยช่วยสักหกหมื่นแล้วครับแล้วน่าจะมีอะไรส่งให้ดูอีกนะครับขอหกหมื่นแล้วกัน
เข้าใจคือคือเส้นเนี้ยถ้าถ้าไม่ได้เป็นแบบที่ผมบอกนะสมบูรณ์จริงๆนะแล้วเดิมจริงๆนะไอ้ราคาที่พี่พูดมาเนี่ยผมซื้อตั้งแต่คำแรกที่พี่พูดเลย
เนาะ
นึกออกไหมผมผมจะไม่ต่อพี่เลยเนาะแต่ว่าอันเนี้ย
แต่ไม่มีเกิน แต่แต่เม็ดเกินนะครับมันสิบเก้าร้อยสิบเก้าเมตร
ก็อันเนี้ยอันเนี้ยคือเหตุผลของผมไงว่า
ครับ
ลูกขั้นเนี่ยมันมันผิดตำแหน่งแสดงว่ามันต้องมีการขยับเขยื้อนหรือมันเอาเป็นสร้อยแล้วมันลดหรือเปล่าอันนี้คือเหตุผลของผมเนื้อออกมามันมันขาดไปเพราะลูกควันเห็นไหมลูกควันมันไม่ลงตัวเห็นไหมปกติลูกควันมันต้องลงตัวครับไอเม็ดงา
ครับ
เนื้อออกมาอันนี้คือเหตุผลในการลดของผมนะครับเนาะเพราะฉะนั้นอันเนี้ย
ยังไงผมขอสักหกหมื่นครับคุณพจน์ช่วยหน่อยนะ
เออ อืมเอาเอาสักห้าได้ไหมพี่ชัยครับ
ครับ
ขอขอบคุณค่ะ
รบกวน
ว่าค่าขายแปดหมื่นจากราคาเก่าเลยครับ
อุตส่าห์มาจากต่างจังหวัด
เออ
ค่ะ
ผมมันขอนิดนึงนะหกหมื่นมันไปต่อสบายนะครับนะขอหน่อยแล้วกันครับจริงๆนะครับ
อืม บางบางบางทีมันก็ไม่ค่อยสบายอย่างที่คิดหรอกพี่เชื่อผม
ครับ
บางทีมันก็มีสบายบ้างไม่สบายบ้างนะแต่ว่าผมเองก็ไม่ค่อยได้แบบนั่นหรอกแต่เชื่อเชื่อผมอย่างหนึ่งว่าถ้ามันเดิมนะแล้วสมบูรณ์จริงนะผมไม่ต่อพี่แม้แต่คำเดียวเลย นะเพิ่มให้พี่ได้ด้วยนึกออกมาแต่อันเนี้ยมันมันมีช่องว่างตรงที่ผมพูด นะ
ครับครับ
เอาเอาอย่างนี้ไหมเอาคนละครึ่งทางไหมเอาห้าหมื่นห้าไหมดีไหม นะผมผมผมพยายามอ่ะแต่ด้วยเหตุผลผมเดี๋ยวผมเอาไปไลฟ์แล้วก็เดี๋ยวอธิบายให้จริงๆ
อีกนิดนึงนะ
นะครับ
คุณพอสักห้าหมื่นเจ็ดพอไหม
ห้าแปดก็ได้
ผมผมเกรงใจแล้วอันนี้เป็นราคาที่เกรงใจแล้ว
เนาะ นะเนาะ
ตอนนี้ผมไลฟ์สดอยู่นะไลฟ์สดอยู่นะ
อ๋อครับเข้าใจฮะทราบครับทราบ
เนาะเนาะนะครับเนาะเนาะ
ทราบครับ
นะครับนะเอาไหมดีไหมนะโอเคโอเคเดี๋ยวผมจ่ายเงินสดไปเนาะโอเคโอเคได้ครับ
ได้ครับได้ครับได้ครับ ได้ครับได้ครับ
เฮียขอบคุณมากนะครับนะครับโชคดีครับโชคดีครับครับ
ขอบคุณครับเช่นกันครับ
อันเนี้ยถึงจะซื้อแล้วนะก็บอกว่า คือผู้อ่ะเขามันขาดครับแล้วมันมัดใหม่ แต่ถ้าเกิดมันไม่ได้ขาดนุ่งนิ่งมัดมันมันก็โอเคนะผมว่ามันก็โอเคอะแต่ว่าโอ้ไม่ไม่ง่ายครับเนาะแต่ผมเข้าใจพี่เขานะครับเนาะเข้าใจดี
มอบเงินให้ลูกค้าเสร็จเรียบร้อยแล้วก่อนนะเดี๋ยวถามคุณพจน์ให้นะคะ
พี่ครับ ห้าสิบห้านะครับ
พี่หนุ่ยคุณชายแมวเหงาบอกว่าเดาว่าเป็นประคำมือหลวงปู่ศุขแน่ๆเลยครับ
ใช่ครับแต่ว่า <coughs> เส้นนี้ผม เช่าแล้วผมก็บอกเลยว่าไม่สมบูรณ์ครับเนาะลูกลูกขั้นมัน
ครับ
นะครับมัน มันไม่สมบูรณ์อะนะมัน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 
ครับผม มีส่วนที่หายไป
ใช่มันมีส่วนที่หายไปนะครับเนาะแต่ถ้าเกิดเก่าเดิมมาได้ครับราคาที่พี่เขาบอกเนี่ยแสนกว่าบาทมันโอเคอยู่แล้วนะครับแต่นี้เนี่ยมันมันขาดขาดนะครับเนาะแล้วก็มันผู้อ่ะเขาขาดฮะแล้วเขาเอาเชือกมามัดใหม่
ครับผม ครับ ครับผม
ขอไหว้
เอาไว้ <coughs> เดินทางจากที่ไหนครับเนี่ย
เชียงรายค่ะ
เชียงรายเหรอโอ้ ได้ครับขอบคุณมากเลยนะครับนะครับเดินทางปลอดภัยนะครับนะครับ
ขอบคุณมากค่ะ
นะครับ
นี่
เนาะ เนาะแต่พี่เขามีความรู้นะครับแล้วก็มีความเข้าใจดีอะนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เนาะ